ตอนนี้วิธีที่จะฝึกให้จิตทรงตัวนานๆคำว่านานๆนี่มันต้องใช้เวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราสามารถบังคับลมหายใจเขาออกให้ทรงตัวได้จิตก็เป็นฌานสมาบัติได้ง่าย วิธีปฏิบัติกันตั้งจริงก็คือนับลมหายใจเขาออกหายใจเข้าหายใจออกนับเป็นหนึ่ง หายใจเข้าหายใจออกนับเป็นสอง แล้วเราก็นับไปถึงสิบอย่างนี้ อันดับแรกเราจะนั่งก็ได้เราจะนอนก็ได้นั่งเอนกายนั่งเก้าอี้ก็ได้ถ้าอยู่ที่บ้านนะทำตามนั่งตามชอบใจ <coughs> กำหนดจิตนึกจิตใจนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะก่อน หลังจากนั้นก็จิตกำหนดรู้ลมหายใจเขาออกถ้าจะภาวนาด้วยก็ได้ นับตั้งใจว่านับหนึ่งถึงสิบ ถ้ายังไม่ถึงสิบจิตมันเกิดฟุ้งซ่านขึ้นมาก่อน เราจะเริ่มต้นใหม่นับหนึ่งถึงสิบให้ได้ ถ้าทำอย่างนี้ไม่กี่วันคำว่าหนึ่งถึงสิบก็เป็นของง่าย ในเมื่อหนึ่งถึงสิบจิตจะสบายอยู่ก็นับเลยไปได้ ถ้าฝึกอย่างนี้จริงๆสักสามเดือน ตั้งแต่หนึ่งถึงสามร้อยนี่ของง่ายๆไม่เคลื่อนแน่ อย่างนี้ถือว่าจิตทรงฌานนี่เป็นวิธีฝึกอันดับแรกนะและก็มีความสำคัญมาก เพราะว่ากรรมฐานทุกกองที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัทจะทำจะทรงจิตเป็นสมาธิต้องอาศัยลมหายใจเขาออกเป็นพื้นฐาน ถ้าขาดลมหายใจเขาออกไม่มีกรรมฐานกองไหนตั้งฌานได้ นี่ก็ว่าถือว่าถึงวิธีฝึก แต่ว่าการฝึกใหม่ๆถ้าตั้งเวลาว่าต้องใช้เวลาเท่านั้นเท่านี้ถ้าจิตฟุ้งซ่านยังไม่ยอมเลิกอย่างนี้ยังไม่ไม่ควรไม่ควรทำถ้าจิตฟุ้งซ่านจริงๆต้องเลิก ถ้าไม่เลิกจะมีอาการกลุ้ม กลุ้มแล้วไม่ช้าจะเป็นโรคซึมเศร้า เมื่อเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็ต้องไปพักบ้านใหญ่คือปักของสารถีธัญญา ไปแม่ ถ้าไม่ไปก็เลิกซะ เลิกซะชั่วคราวมันทำได้เท่าไรก็เท่านั้น นี่ตามวิธีที่เขาปฏิบัติกันจริงๆก็ตามแบบนี้ ก่อนถึงเวลานอน เวลานั่งทำไงก็ช่างแต่เอาเวลานอนนอนเวลานี้มันว่างแล้ว พอนอนปุ๊บจับลมหายใจเข้าออก ก็ภาวนาด้วย ถ้าเวลานอนนี่ก็เราก็จงอย่าคิดว่าเราต้องภาวนายาวหรือสั้นนานหรือไม่นานสิบหรือไม่สิบไม่ไม่มีความสำคัญ จับลมหายใจเขาออกภาวนาตามมันหลับเมื่อไรปล่อยอย่าฝืน ว่าถ้าจิตมีมีจิตมีความสงบไม่ถึงฌานมันจะไม่หลับ ขณะที่ขณะใดที่ภาวนาอยู่ถ้าจิตถึงฌานมันจะตัดหลับทันที ในการหลับอย่างนี้ก็ถือว่าหลับทรงฌาน เราหลับกี่ชั่วโมงก็ตามจะถือว่าทรงฌานเท่านั้นชั่วโมง ถ้าตายเวลาที่ท่านหลับ อย่างเร็วที่สุดก็ไปเกิดเป็นพรหม ดีไหมเท่าแก่พรหมดีไหม พรหมมีหลายชั้นนะ พรหมเช็ดเท้าพรหมรองเท้า แต่ว่าที่เกิดได้เกิดเป็นพระพรหมนะ ไอ้อย่างเลวที่สุดก็เกิดเป็นพรหมเพราะจิตอยู่ที่ฌาน ตอนนี้ให้สังเกตเวลาตื่น ฌานนะมีฌานหนึ่งสองสามนี่มีสามชั้นคือชั้นหยาบชั้นกลางชั้นละเอียด ถ้าฌานสี่ก็มีสองชั้นหยาบกับละเอียด นี่ถ้าเวลาตื่นถ้าตื่นแล้วเต็มที่ต้องบังคับให้ภาวนาและจับลมหายใจเข้าออก อย่างนี้ถือว่าก่อนที่ท่านจะหลับขณะหลับเข้าถึงฌานหยาบ ถ้าขณะที่ตื่นขึ้นมาพอตื่นเต็มที่ปั๊บมันภาวนาเองเราไม่ต้องบังคับ อย่างนี้เวลาหลับเข้าถึงฌานอย่างกลาง ถ้าครึ่งหลับครึ่งตื่นภาวนาขึ้นมาเลยอย่างนี้เข้าถึงฌานละเอียด นี่เป็นวิธีปฏิบัติแบบง่ายๆนะก็ตรงดีและได้ผลดี นี่มาว่ากันถึงสมาธิตอนนี้ก็พอสมควรแล้วแค่นี้ก็ถึงพรหมแล้วไม่เป็นตรงไหนไม่ต้องมากนะ ถ้าถามว่าคำภาวนาว่ายังไง ก็ตอบว่าว่าตามชอบใจ แต่ว่าสำหรับอาตมาเองฝึกชาวบ้านเขา อย่างโน้นบ้างอย่างนี้บ้างแต่ตัวเองภาวนาหลายอย่าง แล้วแต่อารมณ์ ขณะที่นอนลงไปปั๊บเราตั้งใจจะจับลมหายใจเขาออกจิตมันอยากภาวนาบทไหนภาวนาบทนั้นไปเลย ไม่ต้องฝืนใช่ไหม มันดีทุกบทเท่ากันเนี่ย อันนี้ก็มานี่ว่ากันถึงฌานโลกีก็จบกันแค่พรหม จบแค่นี้ไม่ต้องมาก นี่ใครจะไปไหน ไปพระพรหมหรือพรหมเช็ดเท้า นี่ต่อไปก็เราหวังจะไปนิพพาน การหวังจะไปนิพพานนี่ต้องรู้จัก นิพพาน นิพพานก็มีพระโสดาสกิทาคานาคาอรหันต์ อันนี้เขาว่าตามแบบนะ แต่ว่าวิธีฝึกจริงๆไม่ต้อง เอาตามแบบกัน <coughs> ถ้ามีเวลาจะพูดถึงวิธีฝึกจริงๆให้ฟัง ว่าตามแบบต่อไปเมื่อจิตเริ่มเป็นสมาธิพอสมควร ถ้าสามารถภาวนายันหลับได้ถือว่าเราเรามีโอกาส ที่จะเป็นพระโสดาบันได้แล้ว ไม่ยากเห็นไหม เพราะว่ากำลังของพระโสดาบันก็ดีพระสกิทาคามีก็ดีมีกำลังสมาธิไม่สูง ใช้สมาธิแค่ปฐมฌานพอ คำว่าปฐมฌานแปลว่าฌานเบื้องต้นฌานที่หนึ่ง นั่นก็หมายความว่าขณะที่เราฝึกสมาธิเราทำอยู่ มีเสียงคนพูดเสียงคนร้องเพลง เกิดขึ้นที่ไหนก็ตามเราไม่รำคาญในเสียงนั้นเวลานั้นชื่อว่าจิตเป็นสมาธิในปฐมฌาน แต่ว่าจะเป็นอย่างนั้นตลอดหรือไม่ก็ช่างแต่เราต้องการพระโสดาบัน ในเมื่อต้องการพระโสดาบันก็ปฏิบัติให้ตรงจุดให้ปฏิบัติเพ่นพ่านไปนะมันเสียเวลาเปล่า ทำให้มันตรงนี่มันเร็ว พระโสดาบันก็มีการตัดโยกตัดสัญญาสามพระโสดาบันก็ดีสกิทาคามีก็ดีตัดสัญญาสามเหมือนกัน คือหนึ่งสกายทิฏฐิ สองวิจิกิจฉาสามศิลปตปรามาส สำหรับสกายทิฏฐิก็พระโสดาบันก็ดีพระสกิทาคามีก็ดีต้องฟังพระพุทธเจ้าท่านพูด นักอ่านหนังสือนำมาอธิบายเฉยไป พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ในพระไตรปิฎกบอกว่าพระโสดาบันก็ดีพระสกิทาคามีก็ดี มีปัญญามีปัญญาเล็กน้อยมีสมาธิเล็กน้อยแต่มีศีลบริสุทธิ์ จำข้อนี้ไว้ฮะ คำว่ามีปัญญาเล็กน้อยก็คือข้อสกายทิฏฐิคำว่าสกายทิฏฐิแปลว่าเรามีความรู้สึกว่าร่างกายเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเรา นี่เป็นสกายทิฏฐิ ต้องตัดสกายทิฏฐิ ถ้าเห็นว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา ถ้าขืนตัดแบบนี้นี่เป็นอารมณ์อรหันต์ไม่สำเร็จ จะต้องตัดแบบพระโสดาและสกิทาคา พระโสดาสกิทาคาถ้าบอกมีปัญญาเล็กน้อยมีความรู้สึกสั้นๆว่าชีวิตนี้มันต้องตาย เราอาจจะตายเมื่อหนุ่มเมื่อสาวก็ได้ตายเมื่อวัยกลางคนก็ได้ตายเมื่อความเป็นคนแก่ก็ได้มันต้องตายกันแน่ ถึงยังไงก็ดีเราก็ต้องตายมันก็นึกบ้างเผลอบ้างเป็นของธรรมดา นี้ต่อมาวิจิกิจฉา ตัดความสงสัยในความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ คือใช้ปัญญาพิจารณาว่าพระพุทธเจ้าดีแบบไหนควรเคารพไหม พระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดีไหม พระอริยสงฆ์ที่ปฏิบัติตามคำพระธรรมคำสั่งสอนพระเจ้าดีไหม ให้เรามีความมั่นใจในความดีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ไม่สงสัยในท่าน อย่างนี้ที่เราตัดสัญญาข้อที่สองได้ ต่อมาก็ตัดสัญญาข้อที่สามคือศีลปตปรามาส พยายามรักษาศีลให้เคร่งครัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระโสดาบันมีสามขั้น ขั้น สัตตคตุง ขั้นโกลังโกละขั้นเอกวิชี ท่านสัตตากตรงนี้หยาบมากยังเป็นพระโสดาบันเบื้องต้น แต่ก็ไม่ลงอบายภูมิแล้ว การถึงไม่จะเป็นพระโสดาบันเบื้องต้นก็ตามอบายภูมิไม่ไม่ลงไม่เกิดเป็นสัตว์นรกไม่เป็นเปรตไม่เป็นอสุรกายไม่เป็นสัตว์ที่ฉาน บาปเก่าทั้งหมดไม่มีโอกาสให้ผล